ลายนิ้วมือคนที่มีเสน่ห์ ลายนิ้วมือแบบมัดหวายแท้ ลายนิ้วมือกลุ่มมัดหวายแท้ คือลายนิ้วมือของกลุ่มคนที่มีเสน่ห์ มีมิตรภาพและมนุษยสัมพันธ์ดี วิทยาศาสตร์ลายผิวนิ้วมือ Dermatoglyphic ศาสตร์วิเคราะห์เพื่อจำแนกอัตลักษณ์และการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ จากผลการวิจัยของผู้เชี่ยวชาญหลายด้าน ผ่านการพิสูจน์มายาวนานกว่า สองร้อย ปี ลายผิวนิ้วมือเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงที่เป็นทารกอยู่ในครรภ์สัปดาห์ที่ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด และจะไม่เปลี่ยนแปลงอีกเลย ลายผิวนิ้วมือมีความเชื่อมโยงกับสมอง สามารถบ่งบอกถึงพหุปัญญาแปดด้านที่มีมาแต่กำเนิดของแต่ละบุคคล ลายผิวนิ้วมือสามารถจำแนกศักยภาพและความสามารถความถนัดของแต่ละบุคคลได้โดยเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย ครับวันนี้เราก็จะมารู้จัก กลุ่มลายนิ้วมืออีกกลุ่มหนึ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นกลุ่มลายนิ้วมือที่เป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับ เพราะว่าเป็นคนที่มีความอ่อนโยน มีความเป็นมิตร มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะครับ นี่คือกลุ่มมือของ มัดหวายแท้นะครับ ลายมือมัดหวายแท้นี่เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดให้นะครับ แต่ว่าพูดถึงว่าคำว่าคนมีเสน่ห์เนี่ย เรามาจำกัดความกันนิดนึงดีไหมครับว่า เป็นยังไงถึงเรียกว่ามีเสน่ห์ คนที่มีเสน่ห์นี่ดูรวมๆแล้วก็คงจะน่ารักนะ รู้สึกจะมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งคนที่มีเสน่ห์ของคุณป้างนครินทร์กิ่งศักดิ์นะครับ ก็ลองไปกดฟังดูก็น่ารักดีนะครับ เขาบอกว่าคนที่มีเสน่ห์เนี่ยดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์จะเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส มีมนุษยสัมพันธ์ดี มีมิตรภาพ มีความอ่อนโยน อันนี้ อันนี้ก็จริงนะครับ คือถ้าเราสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ย คือบางคนไม่หล่อไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ไม่สวยเท่าไหร่ แต่พอได้คุยได้พูดด้วยได้อ่าใกล้ชิดด้วยจะรู้สึกเออเขาเป็นคนมีเสน่ห์ดีนะ น่ารัก น่าคบหา น่าอ่าเข้าใกล้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่กลับตรงกันข้ามนะครับ บางคนกลับหล่อกับสวยนะครับ แต่ว่าพอได้คุยได้คบหาแล้วกลายเป็นว่าเป็นคนที่แบบดูเหมือนจะคบยาก ดูเหมือนจะคุยสื่อสารกันยากอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนั้นคือกลุ่มลายนิ้วมือจะบอกได้นะครับ มาสังเกตที่หัวแม่มือซ้ายนะครับว่า ถ้าใครก็แล้วแต่นะครับ มีลายนิ้วมือเป็นแบบลายมัดหวายแท้ที่หัวแม่มือซ้ายนะครับ ก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าคบหานะครับ เป็นยังไงลายมัดหวายแท้มาดูอย่างนี้นะครับ ก็คือ เราจะสังเกตเห็นความโค้ง ที่ปัดออกมาอย่างนี้นะครับ คือลายทั้งหมดเนี่ยจะโค้งเป็น ไปในทิศทางเดียวกันก็คือคือโค้งวนออกมา โค้งวนออกมา โค้งวนออกมา คือเทไปข้างใดข้างหนึ่งเลยนะครับ นะทีนี้มันจะมีขอบอยู่นิดหนึ่งฝั่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับดูภาพใหญ่นี้ก็ได้นะครับเราจะเห็นว่าความโค้งของเขาเนี่ยจะเทมาทางนี้นะครับเทมาทางนี้เทมาทางนี้เทมาทางนี้นะครับอันนี้คือกลุ่มลายมัดหวายแท้นะครับก็บอกว่าจะมี หลักของเขาคือมีหนึ่งตรงตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าหนึ่ง center ตรงนี้คือเดลต้านะครับ center ก็คือ จุดกึ่งกลางจุดศูนย์กลางนั่นนะครับเดลต้าก็คือจุดสิ้นสุดหรือขอบตรงตำแหน่งนี้นะครับ โอเคกลุ่มลาย มัดหวายแท้นี่จะมีอยู่สอง สองลักษณะนะครับผมขยายความเพิ่มเติมนิดหนึ่ง มัดหวายแท้ปัดก้อยคำว่าปัดก้อยก็คือ ลายทิศทางก็จะเทไปทางนิ้วก้อยนะครับ เกิดอยู่ที่นิ้วไหนก็แล้วแต่นะครับจะเทไปทางนิ้วก้อยคือปลายตรงเนี้ยกลุ่มเนี้ยจะเทไปทางนิ้วก้อยนะครับเทไปทางนิ้วก้อย กลุ่มนี้ก็จะเป็นคนอ่อนโยนนะครับ เป็นคนยืดหยุ่นอ่อนโยน คบหาง่ายมนุษยสัมพันธ์ดีมีมิตรภาพนะครับเป็นคนที่มีความอ่อนโยนแล้วก็เกรงใจผู้อื่นนะครับเป็นคนที่ทำตามขั้นตอนไม่ขัดแย้งไม่ชอบความขัดแย้งนะครับ กลุ่มนี้ก็เป็นคนนี้แหละมีเสน่ห์ดีนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ลายเขาจะปัด กลับกันนะครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้ามีอยู่ที่นิ้วชี้นะครับจะเป็นคนที่ มีความคิดเราคิดนอกกรอบ เป็นคนค่อนข้างจะดื้อเงียบเป็นคนที่ต่อต้านเป็นคนที่คิดไม่เหมือนคนอื่นทำไม่เหมือนคนอื่นนะครับ รวมถึงเป็นคนพูดอะไรที่มัน เขาเรียกอะไรทำให้วงแตกได้เลยทีเดียวนะครับ สังเกตนะครับลายเขาจะปัดไปทางนิ้วหัวแม่มือจะเป็นฝั่งไหนก็แล้วแต่นะครับมือซ้ายมือขวาก็ได้นะครับถ้าปัดไปทาง หัวแม่มือเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่านี่แหละต่อต้านนะครับเป็นกลุ่มที่ดื้อเงียบเป็นกลุ่มที่คิดนอกกรอบนะครับโอเคนะครับก็พอเข้าใจเรื่องของลายนิ้วมือในกลุ่มของ มัดหวายแท้ซึ่งเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีมนุษยสัมพันธ์ เป็นมิตรนะครับยกเว้นกลุ่มมัดหวายแท้แต่ว่าลายมันกลับด้านปัดไปทางนิ้วหัวแม่มือนะครับอันนั้นก็จะเป็นคน จริงๆก็อาจจะเป็นคนคบคบง่ายคบหาง่ายเหมือนกันแต่ว่าเวลาเขาคิดเขาทำก็จะเป็นคนที่คิดนอกกรอบคิดนอกแบบไปเท่านั้นเองนะครับไม่มีพิษมีภัยกับใครอยู่แล้วนะครับ นอกจากนั้นนะครับกลุ่มที่เป็นลายโค้งนะครับก็เป็นกลุ่ม ลายนิ้วมือที่มีเสน่ห์ รองลงมาจากกลุ่มลายมัดหวายนะครับก็อย่างนี้นะครับกลุ่มลายโค้งก็เป็นกลุ่มของ คนที่มีความซื่อสัตย์และก็จงรักภักดีสูงนะครับ คือสัญลักษณ์ของกลุ่มลายมัดหวายแท้จะเป็นปลาโลมานะครับหรือไม่ก็เป็น หมีโคอาล่านะครับซึ่งก็จะเป็นมิตรภาพอ่อนโยน ส่วนกลุ่ม ของลายโค้งนั้นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปสัตว์ก็จะเป็นนกยูงนะครับก็คือจะมีความสวยงามสวยงามอ่อนโยนเบิกบานมิตรภาพเช่นกันนะครับ ก็สัญลักษณ์ของกลุ่มลายโค้งอย่างที่ผมเรียนไปเคยตัดคลิปไปก่อนนั้นนั้นก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์และก็จงรักภักดีรวมถึงแถมมาอีกนิดนึงในคลิปนี้ก็ว่าในเรื่องของ มีเสน่ห์ด้วยเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยอีกเช่นกันนะครับ แล้วถ้ากลุ่มลายเส้นลายมือล่ะเส้นลายมือในฝ่ามือนี้บอกถึงความมีเสน่ห์ได้ไหมบอกได้อีกเช่นกันนะครับ ครับก็มาปิดท้ายให้นิดนึงสำหรับคนที่อยากรู้ว่า ลายมือของตัวเองเป็นคนมีเสน่ห์หรือไม่นะครับ อันนี้ลายมือนะครับ ไม่ใช่ลายนิ้วมือ ให้ดูที่เส้นหลักในมือนะครับ เส้นหลักในมือเส้นชีวิตนะครับ จะต้องโค้ง ดูลักษณะจะมีความโค้งนะครับ เส้นสมองก็จะมีลักษณะของความโค้งลง slope ลงนะครับ เส้นใจก็จะมีลักษณะโค้งสวยงามประมาณนี้นะครับ คนที่มีเส้นลักษณะมีลักษณะของดูก็มีความโค้งสวยงามมีความอ่อนโยนอย่างนี้ จะเป็นคนมีเสน่ห์โดยธรรมชาตินะครับ ไม่เชื่อก็ลองไปดูในมือของใครก็ได้นะครับ ที่ท่านรู้จัก ถ้ามีเส้นโค้งๆสวยๆอย่างนี้ แน่นอนครับ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะครับ ที่สำคัญนะครับต้องมีตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ ก็คือตรงเส้นชีวิตกับเส้นสมองต้องชิดกันหรือไม่ห่างกันมากเกินไปนะครับ นี่คือ ลายมือของคนที่มีเสน่ห์หรือเส้นลายมือของคนที่มีเสน่ห์นะครับ บวกกับถ้าเป็นคนที่มีลายนิ้วมือกลุ่มมัดหวายแท้ด้วยก็ยิ่งเป็นคนที่มีเสน่ห์ยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าคุณคงเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนมีเสน่ห์นะครับ ถ้าหากว่าเรา ไม่ใช่มีลายมือแบบนี้ ไม่ใช่มีลายนิ้วมือแบบนี้ แล้วจะเป็นคนมีเสน่ห์ได้หรือไม่ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าต้องฝึกฝนมากกว่านะครับ ต้องพัฒนาเรียนรู้นะครับ ส่วนคนที่ก็มีเส้นแบบนี้ มีลายนิ้วมือแบบนี้ เขาเป็นคนมีเสน่ห์โดยธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าเขารู้จักฝึกฝนเพิ่มเติม เอาเสน่ห์ตามธรรมชาติมาพัฒนาใช้ก็ยิ่งจะเป็นคนมีเสน่ห์ แล้วใช้เสน่ห์ดึงดูดผู้อื่นได้อีกทางหนึ่ง ทำให้ตัวเองเป็นผู้ประสบผลสำเร็จได้ยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ